ECB ยืนยันเดินหน้า QE จนถึงเดือนกันยายนปี 2016 พร้อมคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำต่อไป กรุงเทพมหานครครองใจนักท่องเที่ยวอันดับ 2 ของโลกที่ 1 ของเอเชีย ธนชาตเพิ่มโอกาสลงทุนกับส่วนผสมที่ลงตัวในกอง T-Mix Income 3Y1 สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่านะคะกับดิฉันศิรัถยา อิศรภักดีและทีมงานค่ะภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นเอเชียนั้นเคลื่อนไหวกระจัดกระจายทั้งในแดนบวกและแดนลบนะคะโดยการปรับตัวลงนั้นนำโดยตลาดหุ้นซ่างไห่คอมโพสิตของจีนรวมถึงฮั่งเส็งของฮ่องกงนะคะหลังจากที่หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีนั้นร่วงลงนำตลาดนะคะ โดยทางด้านของภาพรวมนั้นตลาดหุ้น A-share ของจีนลงไปแล้ว 1.8% ด้วยกันในการซื้อขายในช่วงเช้าวันนี้ ปัจจัยหลักก็มาจากความกังวลเรื่องของ valuation ที่สูงของตลาดหุ้นจีนนั่นเองค่ะอะไรก็ตามนะคะ ภาพของตลาดหุ้นญี่ปุ่นนั้นยังสามารถบวกขึ้นได้ในตลาดหุ้นเอเชียวันนี้โดยนิกเกอิขยับขึ้นได้จากค่าเงินเยนที่อ่อนค่าลง ซึ่งก็เป็นอานิสงส์ให้กับหุ้นในกลุ่มส่งออกนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านฟากฝั่งตะวันตกทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปเมื่อคืนนี้สามารถปิดตัวไปได้ในแดนบวกนะคะจากปัจจัยสนับสนุนทั้งการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB รวมถึงรายงาน Beige Book นะคะซึ่งเป็นการรายงานภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐด้วยค่ะซึ่งเราจะมาตามกันกับ2ประเด็นนี้กันก่อนเลยนะคะเริ่มต้นกันที่การประชุมของธนาคารกลางยุโรปค่ะโดยนายมาริโอ ดรากี้นะคะประธานของ ECB นะคะได้บอกว่า ECB นั้นเดินหน้าซื้อพันธบัตรนะคะในโครงการ QE ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกันยายนปี 2016 นะคะจนกว่าจะสิ้นสุดโครงการเนื่องจากเห็นว่าเป็นความจำเป็นต่อภาพของเศรษฐกิจยูโรโซนค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะทางด้านของธนาคารกลางยุโรปยังได้มีมติคงอัตราดอกเบี้ยระดับต่ำเป็นประวัติการไว้ที่ระดับเดิมด้วยนะคะโดยดอกเบี้ยเงินฝากข้ามคืนนะคะอยู่ที่ติดลบ 0.2% ซึ่งหมายความว่าถ้าธนาคารพาณิชย์จะต้องมาฝากเงิน กับ ECB นะคะต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับ ECB ด้วยค่ะ โดยขณะเดียวกันนะคะมาริโอ ดรากี้เองก็ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเจรจาแก้วิกฤตหนี้ระหว่างรัฐบาลกรีซกับประเทศเจ้าหนี้ แต่ระบุนะคะว่าทาง ECB เองต้องการให้กรีซอยู่ในยูโรโซนต่อไปค่ะ มาดูกันต่อนะคะกับรายงานภาวะเศรษฐกิจของธนาคารกลางสหรัฐนะคะโดยรายงานผ่านเบจบุ๊กนะคะซึ่งพบว่ากิจกรรมเศรษฐกิจของสหรัฐใน 12 เขตนะคะถือว่ามีการขยายตัวในช่วงต้น ต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาจนถึงเดือนพฤษภาคมนะคะมีแนวโน้มโดยทั่วไปเป็นเชิงบวกนะคะซึ่งก็บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐนั้นหลุดพ้นจากภาวะอ่อนแอไปแล้วตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานี้ค่ะโดยรายงานยังแสดงเห็นด้วยนะคะว่าดอลลาร์สหรัฐที่ปรับตัวแข็งค่าขึ้นและการลงทุนด้านพลังงานที่ชะลอตัวลงยังคงส่งผลกระทบต่อภาคการผลิตของสหรัฐโดยภาคการผลิตส่วนใหญ่นั้นทรงตัวนะคะแล้วก็มีบางพื้นที่อ่อนแรงลงไปด้วยค่ะ นักเศรษฐศาสตร์บางรายนะคะมีความกังวลแล้วก็ให้ความเห็นในเชิงระมัดระวังมากขึ้นเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจนะคะเนื่องจากประเมินว่าดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นประกอบกับการร่วงลงของราคาน้ำมันอาจจะส่งผลกระทบรุนแรงกว่าที่คาดการไว้ก็เป็นได้ทั้งนี้คณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะหรือว่า FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐกำลังจะมีการประชุมในวันที่ 16 และ 17 มิถุนายนนี้ซึ่งหลายฝ่ายก็จับตาเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะทิ้งท้ายกันนะคะด้วยข่าวดีของชาวไทยนะคะที่ล่าสุดนั้น Mastercard มีการจัดอันดับนะคะสำหรับเมืองที่ครองใจนักท่องเที่ยวของโลกนะคะซึ่งก็พบว่ากรุงเทพมหานครได้ คว้าอันดับ 2 ไปในการสำรวจครั้งนี้ค่ะโดย Mastercard ได้ออกรายงานนะคะอันดับเมืองท่องเที่ยวจุดหมายปลายทางของโลกประจำปี 2015 นะคะจาก 132 เมืองทั่วโลกในแง่ของจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามาค้างคืนแล้วก็ใช้จ่ายในเมืองนั้นๆพบว่ากรุงเทพมหานครมีจำนวนนักท่องเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับ 2 ของโลกนะคะที่ 18.24 ล้านคนตามหลังกรุงลอนดอนของอังกฤษค่ะที่มีการประเมินว่าจะมีนักท่องเที่ยวประมาณ 18.82 ล้านคนนะคะส่วนในแง่ของยอดการใช้จ่ายนั้นลอนดอนก็ครองอันดับหนึ่งเช่นกันโดยประเมินว่ามีการใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ 668,000 ล้านบาทนะคะตามด้วยนิวยอร์กและปารีสค่ะในขณะที่กรุงเทพมหานครนั้นอยู่ที่อันดับ 7 ของโลกโดยคาดการค่าใช้จ่ายนะคะอยู่ที่ประมาณ 408,000 ล้านบาทด้วยกัน สำหรับ 10 อันดับนะคะจุดหมายปลายทางยอดนิยมของโลกในปี 2015 นั้นนะคะก็คืออันดับ 1 กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ 18.82 ล้านคนค่ะอันดับ 2 กรุงเทพมหานครนะคะ 18.24 ล้านคนอันดับ 3 ปารีสนะคะ 16.06 ล้านคนอันดับ 4 ดูไบค่ะ 14.26 ล้านคนส่วนอันดับ 5 คืออิสตันบูลนะคะที่ 12.56 ล้านคนนี่คือข้อมูลจาก Mastercard นะคะส่วนภาพรวมของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยวันนี้เราไปตรวจสอบดัชนีพร้อมกันเลยค่ะ SET Index วันนี้นะคะเคลื่อนไหวในแดนลบนะคะเช้านี้ย่อตัวลงไปเล็กน้อย 2.84 จุดนะคะก่อนปิดไปที่ 1,479.23 มูลค่าการซื้อขาย 17,300 ล้านบาทโดยประมาณค่ะส่วน5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะคะวันนี้ทิปโก้ราคาขยับขึ้นมาได้ 30 สตางค์ก่อนปิดภาคเช้า 13 บาท 60 สตางค์ปตท.นะคะขยับลงตามราคาน้ำมันตลาดโลกนะคะโดยเมื่อวานนี้ราคาน้ำมันนั้นลงไป ค่อนข้างมากทีเดียวนะคะกว่า 3% ด้วยกันนะคะแม้ว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐจะลดลงนะคะเนื่องจากนักลงทุนรอจับตาดูการประชุมของ OPEC ในวันศุกร์นี้ซึ่งคาดการณ์ว่าไม่น่าจะลดกำลังการผลิตที่ 2 ล้านบาร์เรลต่อวันแม้ว่าจะมากกว่าฝั่งของ demand ก็ตามนะคะเช้านี้ปตท.ปิดไปที่ 333 บาทส่วนกรุงไทยไม่เปลี่ยนแปลงที่ 18 บาทค่ะ มาดูกันต่อที่ราคาทองคำนะคะเช้านี้ลงไป 100 บาทนะคะแล้วก็ขยับขึ้นมาแล้ว 50 บาทสุทธิภาคเช้าลงไป 50 บาทต่อบาททองคำล่าสุดทองคำแท่งรับซื้อ 18,850 บาทขายออก 18,950 บาทค่ะ ส่วนคุณผู้ชมที่สนใจการลงทุนในตราสารหนี้นะคะเพื่อเป็นการพักเงินล่าสุดบลจ.กรุงไทยนะคะได้นำเสนอกองทุนตราสารหนี้ที่ไปลงทุนในต่างประเทศอายุโครงการ 6 เดือนนะคะในช่วง 4-9 มิถุนายนนี้ซึ่งคาดหวังผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 2% ต่อปีนะคะเพื่อรองรับกลุ่มลูกค้าที่ต้องการพักเงินนะคะแล้วก็ต้องการได้รับผลตอบแทนตามที่คาดหวังไว้ซึ่งจะลงทุนในตราสารหนี้ทั้งในและต่างประเทศนะคะโดยมีการซื้อนะคะได้จนถึงวันที่ 9 มิถุนายนนี้ใครสนใจก็สอบถามได้นะคะที่บลจ.กรุงไทยหรือว่าธนาคารกรุงไทยทุกสาขากับกองทุนที่ชื่อว่ากองทุนเปิดกรุงไทยตราสารหนี้ FIF Enhance 14 ค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาวิเคราะห์ภาพของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยจากทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยกันค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน KT Plus ของบลจกรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจกรุงไทย โทร 026866100 กด 9 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
บทบาทกกพ งานกำกับดูแลของกกพ คือ การบริการตรวจสอบมาตรฐานการบริการด้านไฟฟ้าให้ได้คุณภาพสูงสุด การส่งเสริมการมีส่วนร่วม เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องพลังงานมากที่สุด การประกอบกิจการพลังงาน ออกใบอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการประกอบกิจการด้านไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการพลังงานไทย และสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชน เพื่อให้พลังงานมีใช้อย่างทั่วถึง พอเพียงและยั่งยืนนั่นเองครับ เข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากดไลค์
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต
อ๋อ
มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำ แหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
กลับมาติดตามกันต่อเลยนะคะกับเรื่องของการวิเคราะห์ภาพตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยพร้อมกันกับคุณกิจพล ไพรไพศาลกิจนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยสวัสดีค่ะคุณกิจพลคะ
ครับ สวัสดีครับ
ช่วงนี้หลายคนรอติดตามตัวเลขเศรษฐกิจหลายตัวทีเดียวนะคะประเทศไทยรวมถึงต่างชาติที่สำคัญก็คือเรื่องของหนี้กรีซด้วยประเมินยังไงในภาพรวมบ้างคะ
ต้องบอกว่าในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เราเห็นประเด็นสำคัญเป็นเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจซึ่งต้องบอกว่าส่งสัญญาณที่ดีขึ้นในหลาย ๆ ประเทศแล้วก็ในหลายภูมิภาคครับ
ค่ะ
ทีนี้เราต้องมาดูนะครับว่าสัญญาณเศรษฐกิจที่ดีขึ้นเนี่ยมันมีความหมายยังไงบ้าง มันดีอย่างเดียว หรือว่ามันมีสัญญาณลบบางอย่างเนี่ยที่แฝงอยู่ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ในตัวภาพที่เราติดตามนะครับ ในตัวเศรษฐกิจไทยก่อนนะฮะตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยสัญญาณที่ออกมาเนี่ยในวันก่อนนะครับมีการประกาศเรื่องตัวเลขของตัวเงินเฟ้อที่ลดลงติดลบไป 1.27% นะครับก็ต้องถือว่าลบมากกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับตัวเลขเงินเฟ้อที่ติดลบลดลงเนี่ยถ้าเรามาดูความสัมพันธ์ในอดีตจะเห็นว่าตัวเงินเฟ้อกับตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายหรือว่า policy rate ของเราเนี่ยมันค่อนข้างจะเคลื่อนไหวไปในทางเดียวกัน คนก็เลยประเมินว่าบนตัวเลขเงินเฟ้อที่ติดลบลดลงเนี่ยนะครับทำให้โอกาสที่จะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยของกนง.ขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพิ่มสูงมากขึ้นครับดังนั้นถ้าใครจำได้ช่วงประมาณสักกลางสัปดาห์ช่วงต้นสัปดาห์มาเลยเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นมาปุ๊บนะครับตัวเลขนี้ออกมา หุ้นธนาคารลดลงทันทีเพราะทุกคนคิดว่าการลดดอกเบี้ยอาจจะเกิดขึ้นหุ้นธนาคารจะถูกกดดันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ยังเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับเราคงต้องรอการประชุมกนง.ในวันที่ 10 ถึงจะเห็นภาพชัดเจนว่าเป็นอย่างไรนะครับตัวเลขเศรษฐกิจหลายๆตัวต้องบอกว่ายังส่งสัญญาณที่เป็นลบเพราะฉะนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการลดดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งเป็นสิ่งที่เป็นไปได้นะครับแต่ถามว่ามันก็จะมีสัญญาณที่ขัดแย้งกันเองเพราะว่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับก็ได้ให้ข้อมูลหรือว่าให้สัมภาษณ์ในทางที่ว่าไม่น่าจะมีความจำเป็นในการที่จะลดดอกเบี้ยลงอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าดอกเบี้ยปัจจุบันนี้ต่ำมากแล้วดังนั้นต้องบอกว่า รอบนี้คนที่มีบอกเราได้จริงก็คือตัวกนง.คณะกรรมการทางด้านนโยบายการเงินนะครับซึ่งก็จะประชุมในวันที่ 10 ดังนั้นตลาดเราจับตาให้ดีครับว่าผมคิดว่าในช่วงวันที่ 10 หลังจากนั้นแล้วภาพตลาดจะชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ในหลายสัญญาณเราคิดว่าจะเริ่มมีความเป็นบวกครับ เรามาดูตลาดต่างประเทศกัน ในตัวตลาดต่างประเทศนะครับปัญหาที่ยังคงกดดันตลาดอยู่ในช่วงนี้ก็ยังเป็นหนี้กรีซนะครับซึ่งเราจะเห็นว่าอัตราความเสี่ยงเป็นนัดชำระของหนี้กรีซเนี่ยก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับในภาพที่เรามองก็คือว่าหนี้กรีซเนี่ยวันที่ 5-19 จะมีหนี้อยู่ 4 ก้อนนะครับที่ต้องจ่ายถามว่าเป็นไปได้ไหมที่อาจจะเจรจากันไม่ทันวันที่ 5 มิถุนายนซึ่งเป็นดีลของหนี้ก้อนแรก ตอบว่าเป็นไปได้ครับ ตัว IMF เองซึ่งเป็นกองทุนในการช่วยเหลือประเทศที่ประสบปัญหาตรงนี้เนี่ยในภาพหนึ่งการผิดนัดชำระหนี้ IMF เนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อจ่ายหนี้ตามดิวไม่ได้แต่เกิดเมื่อจ่ายหนี้ตามดิวไม่ได้ประมาณ30วันเพราะฉะนั้นถึงแม้จะจ่ายไม่ทันวันที่5นะครับ ก็ยังไม่ถือว่าผิดนัดชำระสำหรับกรีซยังมีเวลาให้จ่ายเลทกว่านั้นได้แต่ว่าตลาดอาจจะตกใจอาจจะเป็นกังวลในช่วงสั้นเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องหนี้กรีซยังมีโอกาสที่จะกดดันจนตลาดนะครับจนกระทั่งถึงวันหนึ่งที่ได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ขึ้นมาจริงๆครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าในช่วง2สัปดาห์ข้างหน้าความเสี่ยงทางลงของตลาดยังคงมีอยู่ก็จับตาในประเด็นนี้ให้ดีครับในตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีนะครับตัว PMI Eurozone ยังขยายตัวยังแข็งแกร่งถ้าเราไปดู PMI อเมริกาตัวเลขเศรษฐกิจในหลายตัวก็ต้องบอกว่าอยู่ในทางที่ดีเช่นเดียวกันคำถามก็คือบนตัวเลขของการฟื้นตัวเศรษฐกิจโลกที่ดีนั้น ดีหรือว่าน่ากังวลก็ต้องบอกว่ามาพร้อมกันครับในฝั่งตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีทำให้คนมองเศรษฐกิจโลกดีขึ้นก็จริงแต่ว่าในฝั่งที่น่ากังวลก็คือว่ามันทำให้ตัวเลขของเงินเฟ้อนะครับยุโรปเริ่มขยับเป็นบวกในไตรมาสในเป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็การขยับขึ้นเป็นบวกของตัวเลขดังกล่าวเนี่ยทำให้ตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวเริ่มปรับเพิ่มขึ้นครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรระยะยาวตรงนี้จะเป็นตัวที่กำหนดความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนนะครับในทางด้านการเงินเนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่าส่วนชดเชยความเสี่ยงเพราะฉะนั้นภาพระยะสั้นๆความผันผวนในตลาดเงินตลาดทุนโลกต้องบอกว่าปรับเพิ่มสูงขึ้นครับในช่วงของเดือนนี้เพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีว่าโลกประเด็นของการเติบโตเศรษฐกิจโลกเนี่ยแข็งแกร่งมากเพียงพอที่จะทำให้คนมองข้ามผลตอบแทนพันธบัตรที่ปรับเพิ่มขึ้นแล้วมามองว่าการเติบโตตัวนี้เป็นภาพที่น่าจะช่วยฉุดแล้วก็เป็นปัจจัยบวกหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่เราน่าจะเห็นความผันผวนพอสมควรครับ ในภาพต่อไปนะครับ เรามาดูภาพทางด้านเทคนิคของตัว Set Index กันบ้างนะครับเพราะว่าเราคุยปัจจัยพื้นฐานกันในช่วง2เดือนมาแล้วว่าตลาด downside อยู่ประมาณแถว 1,440 1,450 นะครับวันนี้อัปเดตภาพในทางเทคนิคมาประกอบบ้างเป็นยังไงนะครับจาก Paper Market Timing ของตัวหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับเราก็จะเห็นว่าในฝั่ง downside ของตลาดเนี่ยอาจจะเห็นเป็นเศษอยู่บ้างแต่ให้มองเป็นเลขกลมๆแล้วกันครับว่า 1,440 ถึง 1,450 เนี่ยเป็นความเสี่ยงด้านล่างที่อาจจะลงมาเยือนได้ถ้าถึงตรงนั้นเป็นจุดสำคัญที่เราคิดว่าน่าสนใจในการที่จะ lead ซื้อนะครับแต่ถามว่าโอกาสที่จะโชคดีไม่หลุด 1,476 ลงมาแล้วเริ่มตั้งหลักขึ้นไปเลยได้ไหมก็ต้องตอบว่าก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมคิดว่าระยะเวลาในการตัดสินใจเรื่องนี้จะมีความชัดเจนในช่วงสัปดาห์ข้างหน้าไม่เกินการประชุมกนง.ในการประชุมกนง.เที่ยวนี้ถ้าสมมุติว่ามีการลดดอกเบี้ยนะครับเราอาจจะเห็นตลาดลงได้1รอบแล้วนั่นอาจจะเป็นจุดต่ำสุดของตลาดเลยนะครับเราคิดว่าการปรับดอกเบี้ยสิ่งที่ก็คือช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงแต่ระยะสั้นอาจจะทำให้เงินไหลออกอาจจะทำให้กลุ่มแบงก์มีผลกระทบในเชิงลบแต่ว่าจะเป็นจุดที่สะท้อนความเสี่ยงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นดูให้ดีว่าถ้ามีการลดดอกเบี้ยในการประชุมวันที่10เราอาจจะเห็นดาวไซด์ตลาดที่ต่ำกว่า 1,476 แต่น่าจะเป็นจุดซื้อที่ดีนะครับ มาถึงภาพกลยุทธ์การลงทุนครับว่ามีอะไรที่สรุปบ้าง เราประเมินนะครับว่าดัชนีระยะสั้นคงแกว่งตัวอยู่ 1,480 ถึง 1,500 จุดนะครับแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะผันผวนแต่ downside มองที่ 1,450 จุดครับ ประเด็นการลงทุนในช่วงเวลานี้ที่ไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่นะครับเราคิดว่าหุ้นที่เข้าเซ็ต50เซ็ต100เป็นหุ้นที่มี story ที่อาจจะเห็นการเพิ่มน้ำหนักซึ่งแรงซื้อตรงนี้แหละครับจะช่วยจำกัดความเสี่ยง downside ในหุ้นดังกล่าวก็จะมีตัวของทางด้านหุ้นที่เข้าเซ็ต50นะครับ6ตัวที่เราคิดว่าน่าจะเข้าค่อนข้างแน่ก็คือตัว Bangkok Airways BLA นะครับ ITD Super TPI Polene WHA ในขณะที่หุ้นที่ออกเนี่ยจะเป็น BAY BJC KTIS นะครับสุภาลัยไทยคม VGI เราค่อนข้างสนใจ 3 ตัวครับ ITD Super TPI Polene ซึ่ง 3 ตัวนี้เราเชื่อว่ากองทุนมีค่อนข้างน้อยดังนั้นการเข้าเซ็ต50 ของหุ้น 3 ตัวนี้ น่าจะทำให้เกิดแรงซื้ออย่างมีนัยสำคัญ แล้วก็ทำให้หุ้นทั้ง 3 ตัวนี้ perform ได้ดีกว่าตลาดโดยรวมครับ ตัวหุ้นแนะนำนะครับเราเลือก Jasmine เรามองว่าราคาหุ้นปรับตัวลดลงมามากแล้วสะท้อนความเสี่ยงไปเยอะนะครับแล้วก็ราคาเหมาะสมของตลาดที่มองไว้คือประมาณแถว7บาท10 สตางค์ราคาตรงนี้อยู่ประมาณ5บาท70เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามี room ในการที่จะฟื้นตัวไปแถว6บาทต้นๆเป็นเป้าหมายในการทำกำไรในเชิงกลยุทธ์ของเราครับในตัวที่2นะครับตัว ITD ตัวตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปจะเห็น story ของหุ้นรับเหมาเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มรับเหมาจะได้ปัจจัยบวกในทางพื้นฐานเราชอบ CK นะครับแต่ในทางกลยุทธ์เนี่ยเรามองว่า ITD เป็นคนที่มีโอกาสจะได้ <coughs> ปัจจัยบวกจากการเข้าคำนวณในเซ็ต50แล้วก็ จากตัว ผลตัวของทางด้านแนวโน้มที่ดีขึ้นของตัวงานรับเหมาครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับทางด้านของคุณ วันนี้ขอบคุณมากค่ะสำหรับคุณกิจพล ไพรไพศาลกิจนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากทางด้านบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะขอบคุณมากสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ ช่วงนี้เราพักกันอีกครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยเรื่องของการลงทุนในกองทุนรวมนะคะเป็นกองทุนผสมระหว่างตราสารหนี้กับตราสารทุนนะคะเพื่อที่จะรับโอกาสในการได้ผลตอบแทนที่มากขึ้นในความเสี่ยงที่น้อยกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นสักครู่ค่ะ
คิดจะลงทุนทั้งทีเราคิดว่าคุณต้องการมากกว่าแค่ดอกเบี้ยเงินฝากประจำ เลือกลงทุนกับกองทุน KT Plus ของบลจ.กรุงไทย เพราะให้โอกาสรับผลตอบแทนสูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากประจำ รับเต็มๆไม่ต้องเสียภาษี รับเต็มเม็ดเต็มหน่วยจนถึงวันที่ขายคืนหน่วยลงทุน ลงทุนง่ายๆไม่มีขั้นต่ำและรับเงินค่าขายคืนในวันทำการถัดไป สนใจให้เงินทำงานแทนคุณ ติดต่อธนาคารกรุงไทยหรือบลจ.กรุงไทย โทร 026866100 กด 9 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
บทบาทกกพงานกำกับดูแลของกกพคือการบริการตรวจสอบมาตรฐานการบริการด้านไฟฟ้าให้ได้คุณภาพสูงสุดการส่งเสริมการมีส่วนร่วมเพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องพลังงานมากที่สุดการประกอบกิจการพลังงานออกใบอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการประกอบกิจการด้านไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติเพื่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการพลังงานไทยและสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนเพื่อให้พลังงานมีใช้อย่างทั่วถึงพอเพียงและยั่งยืนนั่นเองครับเข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากดไลค์
พ่อครับ ป่าเป็นยังไงอะครับ
ป่าก็เป็นจุดเริ่มต้นของทุกชีวิต มีต้นไม้น้อยใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขา เป็นแหล่งต้นน้ำแหล่งอาหาร และคอยผลิตอากาศบริสุทธิ์ เที่ยวป่าไปถึงไหนแล้วลูก เรื่องเล่าจากป่ากำลังจะเกิดขึ้นจริง ป่าในกรุงครั้งแรกของป่านิเวศ แหล่งเรียนรู้และปอดแห่งใหม่ของคนเมือง
มาพูดคุยกันต่อนะคะสำหรับการลงทุนแบบผสมผสานท่ามกลางตลาดผันผวนแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตราสารหนี้ตราสารทุนหรือแม้แต่สินทรัพย์ทางเลือกอย่าง property fund นะคะหรือกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานด้วยนะคะวันนี้มาพูดคุยพร้อมกันกับทางด้านของคุณธนกรธรรมลงกฎนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนกลุ่มตราสารทุนจากบลจ.ธนชาตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในมุมมองของนักลงทุนสถาบันภาพรวมเศรษฐกิจนะคะหรือว่าปัจจัยที่เราต้องติดตามตอนนี้มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับสำหรับตลาดบอนด์นะฮะ เนื่องจากเศรษฐกิจไทยนะฮะในช่วงต้นปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้าง weak นะครับผมGDP ออกมาอยู่ประมาณ 3% ตลาดคาดประมาณ
ค่ะ
3.6 นะฮะเป็นเหตุให้ธนาคารประเทศไทยเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลง 2 ครั้งนะฮะจาก
ค่ะ
2% เหลือ 1.5% ดังนั้นจากตรงนี้เนี่ยฮะ ทำให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ยโอกาสที่จะปรับขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าเศรษฐกิจไทยยัง weak อยู่นะครับนอกจากนี้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังต่ำนะครับผมในเนื่องจากว่าราคาน้ำมันเนี่ยลดลงจากประมาณ100
ค่ะ
เหรียญปีที่แล้วนะฮะเหลือประมาณ50 เหรียญดังนั้นเนี่ยเรามองว่าดอกเบี้ยนโยบายดอกเบี้ยในตราสารหนี้เนี่ยยังต่ำอยู่นะครับผมสำหรับตลาดหุ้นนะครับเรามองว่า
ค่ะ ค่ะ
ดัชนีจะแกว่งตัวอยู่ที่ประมาณ 1,450 ถึง 1,550 จุดนะครับผมสาเหตุที่เรามองว่าดัชนีจะยังไม่ไปไกลนะครับเนื่องจากเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังอ่อนแอนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับเนื่องจากการที่นักลงทุนสถาบันต่างชาตินะครับผมและนักลงทุนรายย่อยเนี่ยได้มีการขายหุ้นออกมาค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะทำให้เราเชื่อว่าการที่ตลาดหุ้นจะลงแรงอีกค่อนข้างเยอะเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับผมแล้วในครึ่งปีหลังนะฮะถ้าเกิดว่าตลาดหุ้นเนี่ยได้มีการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
support จากในเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐนะครับรวมถึงในเรื่องของตลาดส่งออกเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นได้ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับผมเราจึงมองว่าตลาดหุ้นเนี่ยยังเป็นตลาดที่ยังน่าสนใจในการลงทุนในระยะยาวครับ
อย่างนโยบายการลงทุนแบบผสมผสานนะคะของตัวทีม Mix Income 3Y1 นะคะแล้วก็สัดส่วนการลงทุนในสินทรัพย์แต่ละประเภทเป็นยังไงคะ
ครับ สัดส่วนการลงทุนนะครับกองนี้เป็นกอง 3 ปีนะครับเป็นกองปิดนะครับ IPO ประมาณวันที่ 3 ถึง 10 มิถุนายนนะฮะ
ค่ะ
กองนี้เนี่ยมีนโยบายในการลงทุนนะครับในตราสารหนี้ 20% นะครับใน property fund และ infrastructure fund 50% นะครับใน 50% ตรงนี้จะเป็น property fund ทั้งหมด 15% ไม่เกินนี้นะครับผมแล้วก็เป็นหุ้นเนี่ยประมาณ
ค่ะ
30% โดยหุ้นเนี่ยเรามีนโยบายในการเลือกหุ้นที่มีศักยภาพในการทำกำไรและมีความสามารถในการจ่ายเงินปันผลได้ดีครับ
กองทุนนี้เป้าหมายหรือว่าสิ่งที่นักลงทุนจะได้รับนะคะเพราะว่าเป็นกองทุนปิดด้วยคืออะไรอะคะ
ครับเป้าหมายที่นักลงทุนจะได้รับนะครับหลักๆเลยเนี่ยคือเนื่องจากเป็นกองที่ยาวกว่านะครับยาวกว่ากองที่เราเคยออกไปคือกอง 1 ปีนะครับผม หลักๆเนี่ย benefit ของกองนี้นะครับเวลากองมันยาวขึ้นเนี่ยเราสามารถลงทุนในตราสารที่ยาวขึ้นได้อย่างเช่นผมยกตัวอย่างให้เห็นนะฮะอย่าง Government Bond 3 ปีนะครับผม
ค่ะ
rate เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1.8 นะครับผมขณะที่
อือฮึ
Government Bond 1 ปีเนี่ย rate อยู่ที่ 1.48 นะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนในตราสารที่ยาวขึ้นเนี่ยจะสร้างผลตอบแทนที่ยาวขึ้นได้นะครับผมดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะทำให้ผลตอบแทนจากกองทุนเนี่ยสูงกว่ากองที่มีอายุประมาณ
อืม ค่ะ
1 ปีนะครับผม
อืมเพราะเราเพิ่งออก1ปีไปอืม
ใช่ผมเพิ่งออกกอง 1 ปีไป
ค่ะ
อีกอันนึงที่ได้ประโยชน์นะครับคือพอเป็นกอง 3 ปีนะครับผมทำให้สามารถลงทุนในตราสารที่มีสภาพคล่องน้อยลงได้
อืม
เพราะว่า property fund และ infrastructure fund เป็นตราสารที่มีสภาพคล่องน้อยนะฮะแต่ว่ากองทุนพวกนี้ให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูง
ใช่ค่ะ อะฮะ
นะครับดังนั้นเนี่ยการลงทุนตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มผลตอบแทนได้อีกอันนึงเช่นกัน สุดท้ายก็คือว่าเนื่องจากว่ามันได้ผลตอบแทนจากทั้งตราสารหนี้ที่สูงขึ้น property fund ที่สูงขึ้นนะครับทำให้มี
ค่ะ
cushion สำหรับหุ้นในระดับหนึ่งแต่ถ้าเกิดผมเห็นให้เห็นภาพนะฮะกอง
อืม
1 ปีเนี่ยหุ้นจะสามารถรับ loss ได้ประมาณ 5%
ค่ะ
นะฮะโดยที่กองทุนจะไม่ขาดทุนในเรื่องของเงินต้นนะครับแต่ถ้าเกิดกอง
อืม
3 ปีเนี่ยสามารถรับการขาดทุนได้ประมาณ 10% โดยที่
อ๋อ
เงินต้นไม่ขาดทุนไปใช่ครับ
ยังคงอยู่ค่ะอือฮึเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีส่วนชดให้นะคะสำหรับเรื่องของความเสี่ยงจากตลาดหุ้นที่มีความเสี่ยงมากที่สุดในพอร์ตการลงทุนนะคะมีนโยบายจ่ายเงินปันผลไหมคะสำหรับกองนี้
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับผม มีการ redeem มี auto redeem ให้ครับปีหนึ่งประมาณ 2 ครั้งนะครับผมฮะ
ค่ะ เมื่อ
ก็จะคือจะขึ้นกับว่าตลาดภาวะตลาดด้วยส่วนหนึ่งครับผมถ้าเกิดว่าตลาดมีผลตอบแทนที่ดี
อืม ค่ะ
เราก็อาจจะเพิ่มได้ตามภาวะตลาดครับ
ค่ะ ประมาณการผลตอบแทนได้ไหมคะสำหรับกองทุนผสมนี้
ถ้าเกิดตัวเปรียบเทียบนะครับกอง
ค่ะ
1 ปีตอนแรกเราประมาณไว้ที่ประมาณ 3.5 ถ้าเกิดกองนี้เนี่ยจะได้
อือฮึ
up ขึ้นมาประมาณ 0.5 เป็น 4% ครับผม
ต่อปีนะคะซึ่งใครสนใจก็สอบถามได้นะคะที่บลจ.
ต่อปีครับ ครับ ที่บลจ.ธนชาตครับผม
ธนชาตหรือธนาคารธนชาตทุกสาขาก็ได้ฝากให้กับนักลงทุนละกันนะคะว่าสิ่งที่เขาควรจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารหรือว่าปัจจัยท่ามกลางภาวะตลาดที่ผันผวนแบบนี้แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยสินทรัพย์เสี่ยงตอนนี้ก็ถือว่าเป็นขาลงด้วยนะคะแนะนำยังไงดีคะสั้นๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ สำหรับตลาดสำหรับกองนี้นะครับเนื่องจากเป็นกองทุนที่มีระยะยาวนะครับผมมันอาจจะสามารถผ่านช่วงเศรษฐกิจที่อ่อนแอได้ระยะหนึ่งนะครับผมอย่างไรก็ตามเนื่องจากเป็นกองทุน
ค่ะ
3 ปีนะครับนักลงทุนที่ลงทุนในกองนี้จำเป็นจะต้องมีเงินเย็นระดับหนึ่งนะฮะที่จะลงตรงนี้ได้นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามระหว่างทางก็จะมี
อือฮึ ค่ะ อะฮะ
Auto Redemption กลับมาให้ครับผม
ค่ะเพราะฉะนั้นใครสนใจนะคะล็อกเงินไว้3ปีเป็นเงินเย็นนะคะแล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีการกระจายการลงทุนโดยผู้จัดการกองทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารทุนรวมถึง
ครับ ครับ
property fund แล้วก็ infrastructure fund เนี่ยก็สอบถามได้ที่บลจ.ธนชาตวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ทิ้งท้ายด้วยค่ะประชาสัมพันธ์สำหรับลูกค้าของบลจ.ธนชาตนะคะกับบริการธนชาตฟันออนไลน์นะคะซึ่งให้ลูกค้าสามารถทำธุรกรรมกองทุนรวมด้วยตัวเองง่ายๆ 24 ชั่วโมงนะคะสนใจก็คลิกเข้าไปได้เลยที่ธนชาติฟัน .com นะคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะคะดิฉันและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็กลับมาติดตามเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ